โอเคครับก่อนอื่นก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆ นาๆนะครับ ที่ชื่นชอบในเกมกีฬาตกปลาเนาะ วันนี้นะครับ ช่องดอยเจ็ดครึ่งนะครับ ก็จะพามา หมาย ไอหมอมุ้ยนะครับ ก็ จะพามาตกปลาชะโดนะครับ ก็ฝั่งที่เรามาตกเนาะก็จะเป็นฝั่งทางหมอมุ้ย ฝั่งตรงข้ามก็เป็น ครัวคลองใหญ่นะครับ ก็มี พี่เข้ามาตกก่อนนะครับ ก็ได้ไปชะโด ไซส์ประมาณสัก เกือบโลรุ่นแขน ก็ได้ไป10 กว่าตัวครับ ก็
เอาขนาดไหนเนี่ย
ได้หมดพี่ เอาที่พี่ว่าเลย ที่เดิมพี่แหละ เนี่ยครับ ก็ใช้ ไส้ปลาทู เป็นเหยื่อล่อเนาะแล้วก็ใช้ ไอ้ อกไก่ ตกนะครับ วันนี้ที่เราใช้อุปกรณ์เนาะก็เป็น คัน10 ฟุต แล้วก็ ใช้สายนะครับ ก็เป็นสาย20 ปอนด์ ตะกั่ว ลูกหมุนสลิง เบ็ดใช้เป็นเบ็ดเบอร์15นะครับ เอาแบบ คมๆเฉียบๆครับ กะว่าปลากินนี่คือติด แล้ว นาๆท่านไหนนะครับที่จะมาเนาะแล้วก็ อาจจะไม่รู้ทางทักมาถามได้ครับ สอบถามได้ เดี๋ยวพามาตกครับ ในส่วนของเหยื่อก็เป็น ใช้อกไก่ก็ชิ้นประมาณเท่านิ้วโป้งครับ ใช้ตก แล้วก็ เหยื่อที่ใช้ล่อก็จะเป็นไส้ปลาทูไส้ปลาทูก็ใช้สดๆนะครับ ก็ใช้น้ำแข็งโม่โปะไว้ มันจะได้ไม่มีกลิ่นเหม็นเนาะ โอเคครับ เดี๋ยว สักพักหนึ่งเดี๋ยวเริ่มตกกันครับ นี่ครับ พี่ๆชะโดครับ ตัวแรกมาแล้วครับ แต้มแรกแต้มแรก ไซส์นี้ครับ กำลังห้าว ขึ้นแบบน้ำเดือดเลยครับนี่ไซส์สวย ทำเค็มครับโดเค็มนี่ครับ เบ็ดเบอร์15ใส่สายสลิงครับ ไปครับ ทีมงานเริ่มทยอยมากันแล้วครับ ฮะ พี่แดน มีขายถี่ไหม มีขายถี่ไหม ไอที่ใส่อะ ที่ใส่ปลา
สีนะเส้นใหญ่นะ
เออ
ถ้าเส้นใหญ่โอเค
แต้มสองครับเช้านี้ ของดอยเจ็ดครึ่งนะ เฮ้ยมันใกล้น้ำไปปั้นกระมังเนี่ย
เฮ้ยมันไม่โดดแล้ว
ตัวนี้มีไซส์ครับ น่าจะ2 โลได้
ตอนเราหมุนมาทำไมมันไม่ตามกัดเนาะ พี่แดนเบ็ดใหญ่เหรอ เบ็ดเล่นเบ็ดเบอร์อะไร
แต้ม3ครับ แต้ม2สำหรับผม
เฮ้ยหมาคาบไก่พี่ หมาคาบไก่ มาแล้วครับ นี่ครับ โอ๊ย
มาใครอ่ะ
ดอยเจ็ดครึ่งครับ ฮะ
มาใครอ่ะ ใครอีกคนอ่ะ
พี่เขาตกก่อนเขาเลยให้มาตกด้วย
แล้วสรุปไม่ลงเองเหรอ
ก็ลงเองเดี๋ยวเขาก็กลับ ตกด้วยกัน
อ๋อ ได้กี่ตัวละ
นี่ครับผม ดอยเจ็ดครึ่งครับ
ได้กี่ตัวละของเราอ่ะ
4-5 ตัว
ของพี่ดอยนะ
ของผมได้2พี่แดนได้2นี่ครับ
อ๋อลงทุ่นเดียวกันเลยเหรอ
สายสวยครับผมสายสวยครับอ่างหมามุ้ยครับ
โอ้
สนใจมาลองได้ครับผมนี่ครับ2 โลครับมีแน่ๆ นี่ครับ ตกปลาหิวข้าว ทำปลาครับเดี๋ยวย่างปลากินกับส้มตำครับ ฝั่งไหนพี่
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
อะไร ผมมาเหรอ
<laughs>
ก็ดูดิเนี่ยโอ้กว่าจะก่อไฟอีกได้ตกไหมเนี่ย
โอ้เดี๋ยวปล่อยให้ต้นตกคนเดียวไว้
เออเอา
เดี๋ยวอุ๊ย
พี่ก่อไฟดิ
เดี๋ยวก่อไฟให้
ไม่ได้ตกกับเขาอ่ะ107 ครึ่งอ่ะ
ต้นไฟแช็กอยู่ไหนต้น ไฟแช็กอยู่ไหน
ปลาชะโดครับ ทาเกลือแล้วปิ้ง สดสดอร่อยครับ เดี๋ยวตอนเหลืองๆสุกๆเดี๋ยวเอาให้ชมอีกทีครับ อย่างนี้เลย นี่ครับ ชะโดเมื่อช่วงเช้าครับนี่ครับ มีไซส์ครับมีไซส์มีไซส์ ให้พี่ๆน้าๆได้รับชม
โอ้ มาเปลืองน้ำมันไปอย่างนั้นแหละ
วัดเลยปลาตัวที่นั้นวัดเถอะวัดเยอะ
พี่แดน
ครับ
ไอตัวใหญ่ๆอ่ะเดี๋ยวเราแบ่งให้แกมั่งก็ได้พี่
เออ
ไอตัวเข้าข้อมือโอ้โห
เย็นเย็น
ใจเย็นใจเย็น โอ้ กูจะรีบไปไหน
โอ้ไซโล
ดันโลดันโล
ไซโลเลย
วัดจอดทางนี้นะครับ
ตามโตโล
ใจเย็นใจเย็น
อีกน้อยก็จะหมด
ก็จะหมดไง
เอาเหรอเอานั่นแหละกำนั้นแหละพอละเออนั่นแหละกำนั้นแหละโอเค
เพราะถามแกแล้วแกบอกว่าแกทำแค่นี้แค่นี้วันเนี้ย
เทเอาเลือดมาก
มาจะคน
เทเอาเลือดมากมากแค่นั้นแหละ
มาจะคนมาสองคนแค่นี้เหรอ
ครับก็หลังจากที่เราตกตั้งแต่7 โมง 8 โมง นี่ครับพี่ๆนะ ไอผลงานเนาะที่ไปตก ที่ อ่างคลองใหญ่ ฝั่งหมอมุ่ยครับ ก็ ไปกัน 5-6 คน นี่ก็เป็นผลงานที่แบ่งกันไปครับ ก็ <laughs> พี่ๆเขาไม่ค่อยเอากัน ไม่ค่อยเอาไปทำ ผมก็มาทำเค็มเนาะแล้วเดี๋ยวก็ แจกจ่ายแบ่งกันไปกินครับ นี่ครับผลงานก็ได้ไซส์ นี่ครับไซส์ใหญ่ๆ ไซส์สัก2 โล อยู่ 4-5 ตัวครับ นอกนั้นก็เป็นไซส์ประมาณนี้ครับไซส์สัก8 ขีด 7 ขีด 8 ขีดนะครับนี่ ปลาสดๆเป็นๆครับ ก็ยังไงก็ ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้ช่องดอยเจ็ดครึ่งเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีผลงานใหม่ๆเนาะมาให้พี่ๆนาๆได้รับชมต่อไปเนาะเดี๋ยวผมขอทำปลาก่อนครับตอนนี้คาว ปลามากเลยเต็มมือเลย โอเคครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับ